สวัสดีครับ คลิปนี้ของร้านสาธิตเราจะมานำเสนอหูฟังของ AKG นะครับ AKG นะครับหูฟังหลายรุ่นหลายโมเดลเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ นี่คือ AKG รุ่น เค สองสี่ศูนย์ Mark ทู นะครับ เป็นหูฟังประเภท Around Ear นะครับ Open Back คือจะเปิดท้ายนะครับผม เป็นหูฟังที่เหมาะสำหรับ ห้องอัดสตูดิโอนะครับ Project Studio หรือ Home Recording นะครับ เป็นหูฟังของ AKG เค สองสี่ศูนย์ Mark ทู นะครับ เดี๋ยวจะลองสวมใส่ให้ดูนะครับ ว่าสวมใส่เป็นไงบ้างสบายไหมเสียงเป็นไงนะครับ นี่นะครับ AKG เค สองสี่ศูนย์ Mark ทู นะครับ เสียงดีใช้ได้ จะให้เสียงแบบแฟลตนะครับ สมจริงเพื่อในการบันทึกเสียงนะครับ รุ่นต่อไปนะครับเป็น AKG รุ่น เค สองเจ็ดหนึ่ง Mark ทู นะครับ ก็จะเป็นรุ่นสูงมาจาก สองสี่ศูนย์ อีกทีนะครับ ก็เป็นหูฟังประเภท Around Ear เหมือนกันนะครับ Close Back Design นะครับ เหมาะสำหรับ Recording อัดเสียงนะครับ On Stage บนเวทีหรือจะเป็น Live Monitoring นะครับ เพราะว่าจะให้เสียงสมจริงเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองสวมใส่ให้ดูนะครับ เค สองเจ็ดหนึ่ง Mark ทู เป็น Studio Headphone นะครับ สวมใส่สบายนะครับ ครอบหูใบหูหมดเลย
สุดยอดนะ
ให้เสียงสมจริงแบบแฟลตนะครับ ส่วนรุ่นต่อมานะครับ อีกรุ่นหนึ่ง AKG เค เจ็ดศูนย์สอง นะครับ ก็เป็นรุ่นที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็น Open Back Around Ear เหมือนกันนะครับ ให้เสียงที่แฟลตนะครับ เค เจ็ดศูนย์สอง อีกรุ่นนะครับของ AKG ตัวท็อปขึ้นมาหน่อยนะครับ เค เจ็ดหนึ่งสอง Pro นะครับ เป็นประเภท Reference Studio Headphone นะครับ ให้เสียงสมจริง เหมาะสำหรับงาน Mixing หรือทำ Mastering ได้เลยครับผม เป็นซีรีส์ตัวใหญ่ของ AKG นะครับ ซึ่งทางร้านสาธิตวิทยุก็มีหูฟังของ AKG แทบทุกรุ่นนะครับ เชิญมาทดลองฟังเสียงกันได้นะครับ ที่ร้านสาธิตวิทยุ ในซีรีส์ของหูฟัง AKG นะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ